รามเกียรติ์ตอนที่ 85 หนุมานบุกนครบาดาล เมื่อพญามยราบได้พาตัวพระรามที่ต้องมนจนหลับไหลกลับมาถึงนครบาดาลแล้ว จึงได้สั่งเหล่าอมาตย์ยักษ์ว่า จงเอามนุษย์ตัวน้อยผู้นี้ใส่กรงเหล็กไว้ที่ดงตาล แล้วให้เกณฑ์ทหารหนึ่งโกดคัดเลือกแต่ที่มีฤทธิ์กล้าหาญให้คอยระวังเหตุไว้ในราตรีนี้ให้ดี ให้ตั้งกระทะใหญ่ไว้ที่หน้าพระลาน แล้วให้นางพิรากวนไปตักน้ำมาใส่ให้เต็ม ต่อเมื่อปัจจุบันสมัยเวลาข้าจะต้มลูกของนางให้ม้วยไปพร้อมๆกับมนุษย์ผู้นี้ สั่งเสร็จพญามยราบก็เสด็จเข้าที่ไสยาสน์ โอ้ยของีบให้สำราญเสียที ทางด้านพลับพลาที่เขามรกตนั้น ทุกคนก็กำลังหลับสนิท จนเมื่อพระพายพัดมาต้องกาย หนุมานจึงได้ฟื้นคืนสติขึ้นมา โอ้ นี่ข้าหลับไปหรือนี่ หนุมานประหลาดใจจึงได้เรียกพญาสุครีพ พระนาพระนา เมื่อกี้ข้าเคลิ้มหลับไป หรือว่าพญามยราบนั้นจะลอบสะกดเข้ามาได้ พระนาทรงอย่านิ่งนอนใจ เข้าไปดูองค์พระรามเถิด พญาสุครีพแว่วเสียงหนุมาน ก็ผวาตื่นขึ้นในทันทีด้วยความตกใจ จึงได้รีบเข้าไปในพลับพลาด้วยความร้อนใจ เมื่อเข้าไปถึงก็เห็นพลวานอนซ้ายขวา พากันนอนหลับไหลตรงนั้นตรงนี้ ทั้งพิเภกและพระลักษณ์ก็ฟุบหลับอยู่ที่ข้างพระแท่น แต่บนพระแท่นนั้นไม่มีองค์พระราม พญาสุครีพตกใจมาก รีบเรียกหนุมานและปลุกทหารวานอนให้ตื่นขึ้น จากนั้นจึงเดินเข้าไปปลุกพระลักษณ์ด้วยความโศกเศร้า พระลักษณ์ผวาตื่นขึ้นมา มองไปไม่พบพระรามก็ตกใจ ดังพญามัจจุราชมาตัดเศียร พระองค์ทรงโศกเศร้ารำพัน ปานชนี้พระพี่ยาจักแสนทุกแสนทเวศเป็นไฉน จักลำบากหรือจักถูกสังหารไปเสียแล้ว หากเป็นเช่นนั้นน้องจักวายปราณตามให้พ้นอัปยศอดสูแก่หมู่ไตรโลกทั่วหน้า ทั้งสุครีพและหนุมานและเสนี18มงกุฎต่างก็พากันโศกเศร้า พญาพิเภกนั้นก็เสียใจแสนจะวิปโยค ต่อเมื่อค่อยได้สติจึงได้ทูลพระลักษณ์ว่า
ขอพระองค์จงระงับทุกข์ร้อน อย่าได้วิปโยคกันแสงพระเจ้าค่ะ อันว่าพระรามนั้นใช่ที่จักม้วยชีวัน ขอให้หนุมานรีบตามพระรามไปที่เมืองบาดาล เมื่อพญามยราบม้วยชีวันสังขารแล้ว พระเกียรติขององค์สมเด็จพระอวตารจะแผ่ไปทั่วพิภพพระเจ้าค่ะ
พระลักษณ์ได้ฟังจึงค่อยคลายความโศกเศร้า แล้วมีพระบัญชาให้หนุมานเร่งตามไป บุตรพระพายสอบถามทางไปนครบาดาลจากพิเภกจนแจ้งใจแล้วก็ได้รีบเดินทางไป เมื่อไปถึงทางเข้าจึงได้พบสระบัวใหญ่นั่นอย่างไรดอกบัวใหญ่เท่ากงรถบานส่งกลิ่นหอมหวานดังพญาพิเภกว่าไว้แล้วหนุมานจึงได้หักก้านบัวลอดกายลงไปเมื่อลงไปถึงที่ด้านล่างแล้วหนุมานก็พบกับกำแพงล้อมรอบป้อมค่ายคูเขื่อนล้วนสร้างด้วยศิลาอย่างแน่นหนามีหมู่ยักษ์รักษาอยู่นับพันแล้วหนุมานจึงได้ชักตรีเพชรออกจากกายบุกเข้าไปทำลายด่านหมู่ยักษ์หันมาเห็นเข้าก็โมโหเกิดการพุ่งซัดอาวุธกันโกลาหลไม่ว่าจะเป็นธนูแหลนเหลาโตมอน หนุมานก็หลบหลีกอย่างคล่องแคล่วว่องไวเลี้ยวไล่สังหารยักษ์จนสิ้นไป แล้ววายุบุตรจึงได้ดั้นด้นไปตามทางก็ได้พบกับช้างงางอนตัวสูงใหญ่ยืนขวางหน้าอยู่หูยตกมันครั่นครึกตานี่ลุกเป็นไฟเที่ยวช้างรักษาด่านแผดเสียงไล่เหยียบไล่แทงใช้หางฟาดหนุมานก็ใช้ความไวหลบหลีกจนขึ้นเหยียบงาช้างได้ก็ปีนขึ้นไปหักคอช้างจนล้มลงสิ้นชีวิต แล้วหนุมานก็เร่งไปตามทางต่อไปรวดเร็วปานลมพัดผ่านก็มาถึงทางแยกใหญ่เอ๊ไปทางไหนหนอ หือเสียงนี้ ไหนดูสิ เสียงสนั่นจริงอ้อนั่นไงเขากระทบกันไปทางนี้ประกายไฟช่างดั่งเพลิงแรงกล้าเปลวเพลิงพุ่งร้อนดังแสงอาทิตย์แต่ไม่มีควันพิจารณาเสร็จแล้วหนุมานจึงตรงไปที่ภูเขาโดยไม่เกรงกลัวความร้อนจากเปลวเพลิงแล้วแผลงฤทธิ์เพ่นทะยานขึ้นยอดเขาไป ใช้เท้าถีบใช้มือหักภูเขาด้วยพละกำลังจนภูเขาพังทลายลงมาเสียงสะเทือนดังถึงชั้นโสรสแล้วเพลิงอันร้อนแรงนั้นก็ดับลงจากนั้นหนุมานก็เร่งเดินทางต่อไปจนมาพบกับฝูงยุงตัวเท่าแม่ไก่บินขวางทางอยู่หนุมานก็บุกเข้าสังหารฝูงยุงก็โกรธดังไฟบรรลัยการโถมบินจู่โจมเข้ามาหมายจะกินเลือดขุนกระบี่ฝ่ายหนุมานก็จับขยี้จนหัวบี้แบนปีกขาดตกเกลื่อนไม่นับแล้วหนุมานก็หักด่านยุงร้ายได้สำเร็จ จะมีอะไรอีกไหมนี่รีบไปดีกว่าเสียเวลาไปมากแล้วไม่ช้าบุตรพระพายก็มาถึงสระสี่เหลี่ยมกว้างใหญ่อ้าวแล้วจะไปทางไหนต่อเล่านี่ขุนกระบี่เหลียวซ้ายแลขวามองไปจนรอบทิศพินิจจนรอบสระใหญ่ไม่เห็นจะมีร่องรอยใดๆว้าเอาอย่างไรต่อดีนี่ในขณะที่หนุมานเดินเที่ยวไปเที่ยวมา สำรวจหาทางไปนครบาดาลอยู่นั้น ทางด้านมัจฉานุ ผู้ได้รับหน้าที่ให้รักษาด่านชั้นใน ก็สำแดงเดชโผนขึ้นมาจากน้ำมายืนอยู่ตรงขอบสระ
ฮ่าฮ่าฮ่าเวลาเที่ยงคืนพอดี ได้เวลาออกเลี้ยวรถตระเวนเที่ยวไปของเราแล้ว คืนนี้จะไปทิศใดดีเนาะ
มัจฉานุมองไปรอบๆจึงได้เห็นหนุมานเข้า
ชี้ชะเจ้าวานอนเผือกอหังการบังอาจล่วงด่านเข้ามาถึงชั้นในนี่
มัจฉานุจึงโจรเข้าไปขวางหน้าเอาไว้อย่างเดือดดาล
เว้ยผู้บุกรุกเจ้าจะไปไหนไม่กลัวตายหรือจึงองอาจล่วงเข้ามาถึงที่นี่ข้านี้จะเป็นผู้สังหารเจ้าให้ยับลงกับมือเอง
หนุมานเห็นลิงน้อยขึ้นมาจากน้ำจึงคิดว่า เอ๊ะเจ้าวานอนน้อยนี่เหตุใดจึงมีหางเป็นมัจฉารูปทรงองอาจประหลาดตาแต่ถ้อยวาจานี่สิช่างหยาบช้าอวดดีแล้วหนุมานจึงร้องว่าเว้ยเจ้าลิงเล็กจักเจียมตัวว่าเด็กก็หาไม่ถอยไปให้พ้นๆอย่ามาขวางทางข้ามัจฉานุฟังแล้วก็ยิ่งเดือดดาลตบมือดังฉาดแล้วตอบว่า
ถึงข้าจะตัวน้อยเท่านี้ก็หาได้กลัวฤทธีของเจ้าไม่ เจ้าอย่าเพิ่งทะนงใจไป ใครดีจะได้เห็นกัน
แล้ววานอนน้อยก็โผนเข้าโจมตีทั้งคู่ต่อกรกันอย่างไม่ลดละทั้งหลบหลีกทีบกัดฟัดเหวี่ยงกันอุตลุดพอได้ทีหนุมานก็โผนถีบมัจฉานุจนเซไปฉวยรวบได้เท้าทั้งสองแล้วฟาดลงกับแผ่นศิลาเต็มกำลัง
โอ้ ย
มัจฉานุไม่ได้รับบาดเจ็บที่ใดแต่ผุดลุกขึ้นกระทืบบาทอย่างโกรธจัดแล้วบุกเข้ามาอย่างไม่คิดชีวิตสู้กันไปพลางหนุมานก็คิดไปพลางว่าเอ๊ะเหตุใดวานอนน้อยนี้จึงฆ่ามิตายอีกทั้งยังสามารถสู้กับตัวเราได้แล้วหนุมานจึงได้ร้องถามไปว่าเว้ยเจ้าลิงน้อยตัวเท่าแมงวันเหตุใดจึงมาอยู่รักษาด่านให้มยราบขุนมารเจ้าชื่ออะไรหรือวานอนเป็นเชื้อชาติสุริยวงศ์พงไหนมัจฉานุจึงคำนึงว่า
น้อยแน่ มาถามชื่อถามถึงพ่อแม่ข้ากระนั้นหรือว่าแต่เจ้าวานอนผู้นี้ฤทธีแกล้วกล้าสามารถหักด่านผ่านลงมาได้ถึงนครบาดาลดูดูไปรูปกายก็คล้ายตัวข้าเหมือนกันนะนี่ที่แพรวพรายตรงหูสองข้างนั่นหือหรือจะเป็นกุณฑลแก้วเหมือนที่พระมารดาสั่งความเอาไว้ เอาอย่างไรดีหากไม่ถามก็จะไม่รู้เรื่องกันละสิว่าร้ายหรือดี
คิดแล้วจึงตอบไปว่า
ตัวเรามีนามว่ามัจฉานุเป็นบุตรของนางมัจฉา มารดามาสำรอกเราไว้ที่ริมสาครพญามยราบมาพบเข้าจึงเลี้ยงให้เป็นบุตรบุญธรรมให้อยู่รักษาด่านนี้บิดาของเราเป็นผู้มีศักดานามว่าคำแหงหนุมานแล้วตัวท่านวานอนเล่ามีนามว่ากระไรล่วงมาจนถึงมือพระการมิกลัววายปราณหรือ
หนุมานได้ฟังก็ปรบมือหัวเราะชอบใจ ดีใจดุจได้ฟากฟ้า พินิจดูดวงหน้าเจ้าวานอนน้อย ก็ยิ่งแสนรักจึงเอ่ยว่าอนิจจาเป็นได้ถึงเพียงนี้ ดูก่อนมัจฉานุแก้วตาของพ่อ เจ้าอย่าเพิ่งโกรธา บุญเหลือเกินแล้วจึงฆ่ากันไม่ตาย เรานี้คือสีหนุมาน ลูกรักของพ่อ เทวดาบันดาลให้เรามาพบกันโดยแท้ มัจฉานุฟังแล้วก็ขบฟันชี้หน้าหนุมาน
เมเมดูดูกระบี่สีอย่าได้มุสาแต่งเรื่องมาหลอกเรามิมีผู้ใดเชื่อดอกแม้นหาวเป็นตะวันดาวเดือนให้เห็นกับตาเสียก่อนเราจึงจะเชื่อว่าเป็นบิดาผู้เป็นทหารขององค์นารายณ์
หนุมานจึงเอ่ยว่า ลูกรักของพ่ออย่าได้สงสัย พูดจบก็หัวเราะพร้อมกับเหาะขึ้นไปในอากาศ แล้วหาวเป็นพระอาทิตย์ พระจันทร์และดวงดาว ลอยสว่างไปทั่วฟ้า จากนั้นจึงได้กลับลงมา มัจฉานุนั้นยินดีวิ่งเข้าไปหา
เหมือนคำพระมารดาบอกไว้จริงๆ
วานอนน้อยเข้าไปกราบบิดา
ตัวลูกมิแจ้ง จึงได้ต่อสู้กับผู้เป็นบิดา อันโทษนี้ใหญ่หลวงนักลูกต้องขอขมา อย่าให้เป็นเวรเป็นกรรมติดตัวลูกสืบไปเลยขอรับ
หนุมานสวมกอดลูกน้อยเอาไว้ จุมพิษรับขวัญ แล้วมองหน้าลูกชาย แก้วตาของพ่อ ที่ตัวเจ้าสู้กับพ่อนั้น เพราะเราไม่รู้จักกันมาก่อน ต่างฝ่ายต่างก็ต้องรักษาชีวิตตน พ่อไม่ถือโทษเจ้าดอก แต่พ่อจะอยู่ช้าไม่ได้ ด้วยขุนยักษ์มยราบนั้น ลักพาตัวพระนารายณ์มา พ่อนั้นต้องไปสังหารขุนยักษ์ ลูกจงอยู่ที่นี่ก่อน อย่าเพิ่งโศกเศร้าอาวรณ์ไป ว่าแต่มัจฉานุ หนทางไปนครบาดาลนั้นไปทางใด ลูกจงบอกพ่อมาเถิด มัจฉานุได้ฟังก็อัดอั้นตันใจ บังคมไหว้แล้วตอบว่า
ข้อนี้ลูกไม่รู้จักทำฉันใด ขอท่านพ่อโปรดจงเข้าใจด้วยเถิด อันพญาอสุรามยราบนั้นได้เลี้ยงลูกนี้มาจนเติบใหญ่ พระคุณนั้นดุจบิดาบังเกิดเกล้า หากลูกจะบอกหนทางไปนครบาดาล ก็เหมือนลูกนี้อกตัญญู ท่านพ่อ ท่านจงพินิจดูเอาเองเถิดว่าท่านลงมาทางไหน ทางนั้นก็ยังมีต่อไป
หนุมานก็คิดตามคำตอบลดเลี้ยวของมัจฉานุ มาทางใดเช่นนั้นหรือ อ๋อ <laughs> ขอบใจมากลูกพ่อ แล้วหนุมานก็หักก้านบัวอย่างว่องไว ลอดตัวไปตามสายบัวนั้นจนมาโผล่ขึ้นที่สระใกล้ๆกับประตูเมืองนครบาดาล โอ้โห อสูรโยธา เดินตรวจตรากันรอบเมือง หากเราจะออกไปต่อสู้ไฉนเลยจะได้รู้ว่าพวกนั้นเอาองค์พระรามไปไว้ที่ใด เห็นทีจะต้องใช้วิชาเสียหน่อยแล้ว ว่าแล้วหนุมานก็สำรวมใจกำบังตน แล้วเข้าไปแอบฟังยักษ์คุยกันอยู่หลังต้นโศก ริมสระโบกขรณี ในเวลาเดียวกันนั่นเอง นางพิรากวนก็กำลังกระเดียดกระออมเดินออกมาจากประตูเมือง
ถูกจับขังกับวัยวิกลูกรักก็ลำบากเหลือแสน ขาดแคลนกันดารไปเสียหมด แล้วนี่กระไรพญามยราบยังจะให้ข้ามาตักน้ำไปใส่กระทะหมายจะต้มบุตรชายของข้าให้ตายพร้อมกับพระราม เวรกรรมกระไรหนอ
ครั้นเมื่อนางมาถึงที่ริมสระจึงได้ทรุดนั่งลงร่ำไห้
โอ้ ว่าวัยวิกลูกรักของแม่เอ๋ย เสียแรงที่บำรุงเลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่ ควรหรือที่พญามยราบจะมาคิดการพาโลถึงเพียงนี้ โทษของลูกเท่ายองใยสักนิดก็มิมี ขุนยักษ์มาใส่ใครจะมาล้างชีวิตลูกของข้า โธ่ลูกที่น่าสงสารของแม่ รุ่งเช้าเจ้าก็จะมวยอาสันพร้อมกับองค์พระรามเสียแล้ว แม่มองไปทางใดก็มิเห็นว่าจะมีผู้ใดช่วยได้เลย แม่มิรู้จะทำฉันใดให้เจ้าพ้นอาญายักษ์ได้เลยลูกรัก พรุ่งนี้เจ้าก็จะจากไป มิได้เห็นหน้ากันอีกแล้ว ลูกรัก หากเจ้าสิ้นชีพไป แม่นี้ก็จะขอตามเจ้าไป ถึงอยู่ต่อไป แม่ก็คงมีแต่ทรมานน้ำตาตกทุกเวลา
นางพิรากวนนั้นร่ำไห้จนแทบจะขาดใจ ส่วนหนุมานที่แอบฟังอยู่นั้น นางออกนามพระราม รุ่งเช้าจากวายปราณกับวัยวิกขุนมารยักษา ไม่ได้แล้วต้องถามให้รู้เรื่อง คิดแล้วหนุมานจึงได้คลายพระเวทกำบังตา แล้วเดินเข้าไปหาในทันที หนุมานเข้าไปนั่งข้างๆนางพิรากวนแล้วเอ่ยว่า ยายจ๋าอย่าร้องไห้ไปเลย เราเป็นทหารของพระอวตารนามว่าหนุมาน เจ้ามยราบลักเอาตัวพระองค์มา เราจึงได้มาตาม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปเสาะหาพระองค์ที่ใด ยายจงช่วยพาเราเข้าเมืองไปด้วยเถิด เราจะไปสังหารพญายักษ์และจะช่วยวัยวิกให้รอดตาย ตัวยายก็จะได้สุขเกษมศรีเป็นเจ้าปกครองอสุรีในนครบาดาลต่อไป นางพิรากวนได้ฟังคำขุนกระบี่ก็ค่อยคลายความโศกเศร้าลง มีความดีใจเข้ามาแทนที่ นางรีบบอกว่า
มยราบนั้นขังพระองค์ไว้ในกรงเหล็กใหญ่แล้วเอาไปไว้ที่ดงตาลท้ายเมืองโน่นมีทหารรักษาการทั้งด้านนอกและด้านในและการที่จะพาเจ้าเข้าเมืองไปนั้นก็แสนยากด้วยนายประตูจะชั่งน้ำหนักทุกคราที่เข้าออกมิให้หนักเบาผิดไปถึงแม้นผู้ใดจะเหาะข้ามกำแพงเข้าไปก็จะต้องจักกรดจนตาย ต่อให้แปลงกายเป็นแมลงวันก็อย่าสำคัญว่าจะรอดพ้นสายตาทหารยักษ์ได้ ขุนกระบี่ท่านว่าเราควรทำเช่นไรกันดี
หนุมานจึงตอบว่า ก็มิยากกระไรหนาท่านยาย ข้าจะแปลงกายเป็นใยบัวติดสบายท่านยายเข้าไป แล้วท่านยายทำตามนี้นะ แล้วหนุมานจึงซักซ้อมแผนการกับนางพิรากวน เอาเช่นนี้นะท่านยาย นางพิรากวนก็เห็นด้วย
ความคิดท่านประเสริฐนักเอาล่ะท่านจงเร่งนิมิตกายข้าจะได้รีบพาไป
จากนั้นนางจึงได้ตักน้ำแล้วกระเดียดเข้าเมืองไป เมื่อไปถึงด่านชั่งน้ำหนัก ทหารยักษ์จึงได้นำนางพร้อมกระออมน้ำขึ้นชั่งดูกับลูกศีลาที่เคยใช้ตรวจทุกที น้ำหนักนั้นหนักนักทำให้ตราชูยนต์หักลง กระออมก็แตกยับ เหล่าทหารยักษ์ก็วิ่งเข้ามาจับตัวนางเอาไว้
นางพาผู้ใดเข้ามาหรือไม่ จงบอกความจริงมา
นางพิรากวนจึงเถียงว่า
เรามาแต่ผู้เดียวก็เห็นอยู่โธ่เอ๋ยตราชูยนต์เก่าคร่ำคร่าอยู่มานานเป็นแสนปีหักเอาแล้วจะโทษใครอันนี้จาเห็นว่าข้านี้ตกยากน้ำท่วมปากแล้วนี่จักว่ากระไรก็ว่าได้ใช่ไหมจักทำกระไรก็ตามใจเถิดเรานี้ก็มีอาลัยแก่ชีวิตแล้วเหมือนกัน
นายประตูไม่รู้กลมารยา ต่างตนก็ต่างเห็นว่าเป็นเรื่องจริง ก็ได้แต่มองหน้ากันไปมาไม่ได้ตอบว่าอย่างไร ส่วนนางพิรากวนนั้นก็รีบเดินจากมา แล้วพาหนุมานเข้าประตูเมืองบาดาลไป เมื่อเดินมาถึงหน้าพระลาน นางก็ชี้บอกว่า
เพลานี้พญามยราบนั้นกำลังหลับอยู่ที่ห้อง ส่วนวัยวิกนั้นอยู่ในตรุจำไว้อยู่ที่ด้านหน้า ส่วนโน่นก็คือดงตาลท้ายเมืองพญายักษ์ขังพระรามไว้ที่นั่น
หนุมานยกมือขึ้นไหว้ขอบคุณนางพิรากวน แล้วจึงร่ายเวทกำบังกาย หายไปทั้งตัวและเงา จากนั้นจึงได้รีบไปตามหาพระรามที่ดงตาล ท้ายเมืองบาดาล พญามยราบจะต้มพระรามพร้อมกับวัยวิกในเวลาปัจจุบันสมัย แล้วปัจจุบันสมัยเนี่ยคือเวลาอะไร ปัจจุบันสมัยก็คือช่วงเวลาเช้ามืดใกล้สว่าง แต่ก็ยังไม่6 โมงเช้าค่ะ บางคนก็จะสงสัยว่านั่นเขาเรียกปัจฉิมยามหรือเปล่า คำตอบก็คืออาจจะใช่ หรืออาจจะไม่ใช่ เพราะว่าปัจฉิมยามคือเวลาตี 2ถึง6 โมงเช้านะคะ แต่ปัจจุบันสมัยจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นกว่าค่ะ คือช่วงเวลาก่อนพระอาทิตย์ขึ้นก่อน6 โมงเช้าหรือเช้ามืดนั่นเองค่ะ อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วพบกับมีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ